ตอนนี้เราอยู่บนรถ
สวัสดี
ยูริ มึงอยู่บนรถเหมือนกันเหรอ
ใช่อยู่บนรถ
มึงอยู่บนรถเหมือนกูไม่ได้ กูก็อยู่บนรถเหมือนกันตอนนี้
เพิ่งเลิกกอง
เออ
เพิ่งเลิกกองค่ะ
นี่คือ เพิ่งแก EP 1ตัดเสร็จแล้ว
เย้
คือต้องแบบ
เราจะได้อภิสิทธิ์เราจะได้อภิสิทธิ์ดูก่อนใครไหม
คนดูจะรู้สึก ยังไม่ได้ไฟล์กูยังอัปโหลดอยู่จ้ะตอนนี้อยู่ ในห้องตัดต่อ เดี๋ยวอีไมเคิลกับอีไนท์อยู่
อยากจะร้องกรี๊ด
ไมเคิลกับอีไนท์อยู่ไหนนี่ เดี๋ยวจะมีไมเคิล
อ๋อเราคุยเป็นเพื่อนเธอก่อนเดี๋ยวน้องมาแล้วเดี๋ยวเราลง
ไม่เธอจะอยู่ด้วยก็ได้นะ เป็นไงบ้างดูตัวอย่างไปแล้ว
เราร้องไห้
เอออุตส่าห์ฝ่าฟันกันมา
เราร้องไห้ เราร้องไห้เพราะว่าแบบเออเนาะมันเห็นแล้วอะมันเห็นแล้วอะว่ามันเสร็จแล้วอะไรเงี้ย
เออ อืม มึงจำได้ไหมว่าเมื่อประมาณช่วงนี้เดือนปีที่แล้วพวกเรานั่งเจนไอเดียอยู่
อ่าใช่
นั่งคิดไอเดียเรื่องนี้กันอยู่แล้วก็ใครก็ตามที่ยังไม่ดูตัวอย่างต้องไปดูเลยนะเพราะว่ามันแบบ
ใช่
มันแตกต่างจริงๆ guys it's very different it's like very cool you cannot miss it please ใครนี้ฟ้าเหรอ
ฟ้า
นางพิมพ์ออนซะสิ ฟ้านี่คือ my sister แล้วก็ EPP คือแบบ
ตัดตัด
สงสาร PP มาก
ตัด EP 2หรือยัง
ยังเดี๋ยววันศุกร์นี้จะตัด EP 2
โอเค อยากดูแล้วอยากดูแล้ว
มาดู
ทำงานมาก็อยากดูแล้ว
ใช่
อยากดูความสำเร็จที่เหน็ดเหนื่อยมา
ตอนนี้ตั ดเป็นกับบ้านไฟไหม้
เอ้า มาแล้วเหรอ
โอ้ยมาไง สวัสดีทุกคน
สวัสดีทุกคน
สวัสดีครับผม <coughs>
ไมเคิลเราตัด EP 1เสร็จแล้วแหละ
เป็นไงบ้างครับ
สวัสดีครับ
ก็ รู้สึกว่า อีไนท์ไปบวชมาแล้วค่ะ
เราจะไม่ไว้ผมอีกต่อไป
เป็นแบบว่าเป็นเขาเรียกอะไรนะอันนี้คือทรง skinhead ใช่ไหม
ใช่แล้ว
หรือว่าทรงอะไรวะ
skinhead
แต่ไอ้ไนท์ทรงนี้เท่นะเว้ย
อ๋อ
น่าเห็นไหมนี่มีแต่คนบอกว่าเท่
เท่แต่ ไม่เอากล้ามเพิ่ม
แต่บอกคนก่อน
สวัสดี
แล้วนะ
ก็ได้อีดอก
ไม่เอากล้ามเพิ่มแล้วนะ
สวัสดีทุกคนครับ
ครับผมไม่ก็ได้ครับ
สวัสดีทุกคนที่เข้ามาไลฟ์นะวันนี้ว่าเราจะมาไลฟ์กันขำๆสนุกสนุกกันเพราะว่าตอนนี้กำลังนี่เพิ่งออกมาจากห้องตัดแกขอโทษด้วย ที่มาช้า อ่ะไมเคิลสบายดีไหม
สบายดีครับ ก็
แล้ว คุณไนท์สบายดีไหม
สบายดีครับ
คุณไนท์เห็นตัวอย่างหรือยังเอ่ย
เห็นแล้วครับ
เป็นอย่างไรบ้าง
ดีดีตัวอย่างดี
เธอจะตอบว่าดีอย่างเดียวไม่ได้ดียังไงเธอต้องพูดไปด้วย
ช่วยอธิบายให้มันแบบลง
ดีตรง
detail หน่อยฮะคุณไนท์
อืมดีตรงที่มันทำเอามาแล้วมันดูน่าดูอ่ะมันดูแบบเออแปลกแปลกตาแปลกตาจากอันอื่นๆอะไรอย่างงี้
แปลกตาจาก
หมายถึงว่าแปลกตาจาก
ผมขยายความให้คุณอนุสรณ์มันดีกว่าไออันเก่าที่คุณทำไว้มันดูดีขึ้น
อ่า
เออใช่
ก็คือดีกว่าจะรักก็
อย่ามูลี่อย่ามูลี่ผู้กำกับพี่อย่ามูลี่
เออ
ไม่อันนี้ผมรักเขา
เพื่อนพี่
มีความเฟกสุดฤทธิ์ ในน่ารัก ใน
ใครบอก
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใคร
ไม่มีอ่ะ
จริงเลยไมเคิล อ่ะ ช่วย พูดหน่อยสิว่าซี ประเด็นหนึ่งที่เราจะเรียนรู้จากซีรีส์เรื่อง รักกันวันโลกแตกคืออะไรบ้าง
อะไรบอยที
อันนี้ให้ใครพูดก่อน
สิ่งที่เราจะได้รับจากซีรีส์เรื่องรักกันวันโลกแตกมีอะไรบ้าง
โห คือแน่ๆเลย
เราจะรักกันทุกรูปทุกรูปแบบ
มันได้มัน มัน มึงอย่าเอา tagline มาตอบไม่ได้
อ๋อ
มึง
คือผม
บอกมาว่า
มามองว่า เรื่องเนี้ยคือ เป็นซีรีส์ที่น่าดูนะคือ อย่างผมก็แสดงมาหลาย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 เรื่องใช่ป่ะมันจะมีบางเรื่องที่เราแสดงเองเราก็ยังรู้สึกว่าไม่ค่อยน่าดูคือมันเราพูดตรงๆอ่ะคือมันก็จะมีแบบบางเรื่องที่แบบเฮ้ยเราดูเราแสดงเราเป็นนักแสดงเราทำงานนะแต่ว่าแบบพอเราดูในเนื้อในบทในเนื้อเรื่องในอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราก็มองออกว่าเฮ้ยอันนี้เฉยๆอะไรเงี้ยมันก็มีบ้างแต่ว่าเรื่องเนี้ยคือ เรารู้สึกว่ามันน่าดูจริงๆนะครับแล้วก็ ผมชอบที่มันมีการมาเล่นตรงของโลกแตกนี่แหละแล้วมันทำให้แบบ มันทำให้มันแตกต่างจากเรื่องอื่นๆนะครับเพราะว่า ความรู้สึกอ่ะมันจะแบบสมมุติความรักอ่ะสมมุติว่าเราเล่นในเรื่องของความรักอ่ะความรักที่มันแบบมี ในเวลานั้นๆอ่ะผมว่ามันจะลึกซึ้งมากกว่า ในเวลาปกติในเวลาที่มันโลกจะแตกผมว่ามันจะ express ได้ดีได้เยอะกว่าอันนี้แค่เอาแค่เรื่องความรักอย่างเดียว
ไม่ทำไมวันนี้ตอบดี ทำไมตอบดีจังวันนี้
อืม
เอ้า
ใช่
ผมวินักวิเคราะห์ผมวิเคราะห์จริงจัง
เอาไหนอ่ะไหนอ่ะ
แล้วก็ ไหนล่ะไหนเป็นอย่างไรบ้าง
เออ คือรู้สึกว่าเรื่องนี้มันต่างจากเรื่องอื่นๆอ่ะรู้สึกแบบแค่รู้สึกว่ามันแตกต่างจาก BL เรื่องอื่นๆมากๆเพราะว่า เวลาไปบอกใครก็เขาจะคิดว่าแบบเออไม่เคยเห็นแนวนี้ที่มันแบบผสมผสมกันหลายๆอย่าง
อ่ะในฐานะที่ไนท์เล่นเต็มตัวเรื่องแรกใช่ไหมเต็มตัวเรื่องแรกใช่ไหม
อืมอืมอืม
ใช่ใช่ใช่ครับใช่
ครับ อ่ะเป็นยังไงบ้าง
เป็นยังไงบ้างหมายถึงซีรีส์หรือว่าหมายถึงการเล่นครับ
หมายถึง ทั้งการทำงานทั้งเนื้อหาซีรีส์ทั้งทุกอย่าง มันเป็นไงบ้าง
ก็สนุกสนุกดีสนุกดีนะครับไม่เคยออกกองไม่เคยไม่มีประสบการณ์เหมือนไมเคิลนะแต่ก็รู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ที่ เซิร์ชบ้าบ้าบอๆดีสนุกดี
<laughs>
แบบบ้าบ้าบอนี่มันไม่ใช่เรื่องที่ดีเลยนะไม่เดี๋ยว
เขาเรียกว่ากองไม่ซีเรียสไง
ของไม่ซีเรียส ก็
ใช่
แล้วไมเคิลล่ะมาเล่นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สองของเราละเป็นอย่างไรบ้าง รู้สึกว่า มันการทำงานมันเป็นยังไงบ้าง
ก็ เรื่องที่เรื่องแรกต้องบอกก่อนว่าจริง ๆ แล้ว ในตัวบทอะเรื่องแรกเราผมเผลอจะเป็นบทที่เด่นกว่า คือหมายถึงว่าใน เขาเรียกว่า demography คือแบบเราเรื่องแรกเราเป็นพระรองเป็นพระเอกเป็นแนวนั้น
แป๊บแป๊บนะแป๊บแป๊บแป๊บ อีโอลีมึงปิดไมค์ก่อนเดี๋ยวก่อนเสียงรถมึงดังมาก
ขอโทษค่ะไม่เดี๋ยวจะถึงแล้วเดี๋ยวจะลงละ เอาจริงเดี๋ยวจะลงละ
อ่าโอเคโอเคโอเค งั้นก็บ๊ายบายโอลิฟก่อนเลยกันบ๊ายบาย
เดี๋ยวลงก่อนเดี๋ยวดู มาบ๊ายบาย
เออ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 โอเคโอเค
ลงไงวะลงไงก่อน
เอากดปิดเลย
เปิดประตูสิ
โอเค
เปิดประตู อ๋อลงเปิดประตูอ่ะ
โอเคต่อนะ
ไมเคิลต่อ เออ
คือเหมือนกับว่าเรื่องแรกอาจจะรักกันรักเถอะ คือมันก็เป็นเรื่องที่เราชอบนะเป็นเรื่องที่เราชอบมากเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่แบบ มัน real อะเรื่องมัน real นะครับก็ชอบแล้วก็เราก็เป็นบทที่แบบเด่นคือเรามีคู่ใช้คำว่ามีคู่แล้วกันแต่ว่าคราวเนี้ยพอมาเรื่องที่สองเนี่ย To the End เนี่ยเราเป็นเรื่องที่ถ้าเอาตามหลักก็คือบทมันถูก drop มาเป็น support แต่ มันเป็น support ที่เพื่อนชอบมาก
ไม่ใครบอกว่า
คือ
ใครว่าการเป็น support การเป็น
ไม่
support
คือในทางกายภาพไงในทางกายภาพคือสมมุติว่า พระเอกพระรองมันก็มีพระนางพระรองพระนางรองอะไรใช่ไหมสมมติเราเป็นพระเอกมาอันนี้เรามาเป็นแบบ เป็นพี่ชายอย่างเงี้ยมันก็เหมือนมัน drop ลงแต่จริงๆแล้วอ่ะ คือเราอะชอบ ในบทของกัตคือบทเนี้ยที่เราเล่นอยู่ตอนนี้เพราะว่าจริงๆแล้วกัตมันเราชอบที่มิติตัวละครมันแบบ
อืม
เป็นอะไรที่แบบซับซ้อนแล้วก็เป็นบทที่เด่น คือเป็นพระรองที่เป็นตัว support ที่เด่นมากๆเลยอ่ะแล้วเราได้รับเล่นแล้วเราก็รู้สึกว่า มันเราชอบมากแล้วก็ เรื่องอ่ะมันสนุกแล้วก็ เรารู้สึกว่าเราสำคัญในเรื่องเนี้ย
อืมอืม
ก็แบบ
คือตัวละครการเป็นตัวละครที่ดี
ชอบมากแล้วก็เราก็ต้องก็หวังว่า ไม่ก็หวังว่าสมมุติเรื่องแรกเป็นพระเอกเรื่องสองเป็น support เนี่ยเรื่องสามมึงอย่าเอากูเป็นตัวประกอบนะ
ไม่เรารู้สึกว่าตัวละครกัสมันมีมิติมากเว้ย มันมีมิติในเรื่องของ background ชีวิตของมันหรือว่าเรื่องราวชีวิตของกัสที่น่าสนใจอยู่แล้วอะ เออแล้วก็เราว่าคนดูดูเราต้องมีความรู้สึกแบบ ผูกพันกับตัวละครตัวนี้นะ
เฮ้ยผม
แม้ว่า
ชอบ
จะไม่ได้ออกมาเยอะแต่ว่าเป็นอะไรที่ พุ่งอ่ะคือเป็นตัวละครที่ค่อนข้างมีมิติเยอะเลยแหละหลาย layer แล้วตัวละครไนท์ล่ะเล่นเป็นรองใช่ไหมรองเป็นคนยังไงเล่าสิ
อืม คือไม่รู้จะเอาไปเทียบกับอะไรเหมือนไมเคิลก็เคยเล่นมาแบบตัวพระรองนู่นนี่มีมิติใช่ไหมคือ ไม่รู้จะเปรียบเทียบกับอะไรรู้แค่ว่าแบบเออ มันก็ดูรักครอบครัวดีนะแล้วก็ดูแบบ ดู ดูแบบอยากทำอะไรก็ทำดีอ่ะดูทำเพื่อคนอื่นแต่รู้สึกว่าขัดใจอย่างเดียวคือมึงติ๋มไปไหนอ่ะมึงติ๋มติ๋ม นี่คือสิ่งที่ขัดใจมาก
เป็นเด็กน้อย เป็นเด็กน้อยเป็นเด็กน้อย
ไม่ถึงลองติ๋มเหรอ
ๆเออลองอ่ะติ๋มมากเลย
ลอง ลองอ่ะเป็นคนที่
ใช่
ทำไมอาร์มทำไมมันลองติ๋ม
แบบว่า เป็นคนที่แข็งแกร่งข้างนอกทำเป็นแบบว่าตัวเองเป็นหัวหน้าแก๊งเป็นแบบฉันเป็น leader อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าใจจริงแล้วก็อ่อนแออะ ตัวละครรองอ่ะ
แต่ก็มิตินะจริงๆก็มิตินะอย่างเงี้ย
เออ ก็เล่นยากนะ คือตอนอยู่กับไนท์แบบรองต้องแบบเป็นแมวเหมียวอ่ะพออยู่กับ ฝ้ายรองก็พยายามจะเป็นสิงโตแต่ก็ เป็นไปได้ยากอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าดูไปดูมาก็ ลองก็ดูแบบไอ้นี่เหมือนกันนะแบบแอบแออะ
แปลว่าอะไรวะแอบแอบ What is แอบแอบ
แบบ อยู่กับโจก็ต้องแบบเป็นแมวอยู่กับน้องต้องเป็นแบบพยายามเป็นหัวหน้าแต่คือก็คือเป็นหัวหน้าไม่ได้อยู่ดีเพราะไม่กล้าทำอะไร
อืมอืมอืม
ใช่
อ่า International FC นี่คือ กูจ้างเข้ามานะ <laughs> ถามว่า can you spoil any scenes like what scene that you cannot miss just the tease okay don't tell it all just like the tease because you already have 3 days left you're gonna see the first episode and guess what we're gonna see it together in the cinema which is like so weird because yeah how excited of you guys for the first episode gonna release? Okay, start with Michael.
เอาเป็นภาษาไทยนะ
เอาภาษาไทยภาษาไทย
ก็คือต้องบอกว่าอันนี้เป็นเรื่องเป็นซีรีส์ที่แบบเรา ตัวไมเคิลเองเนี่ยก็คือรอคอยนะครับรอมาค่อนปีนะฮะแล้วก็
หนึ่งปีเต็ม
เรารู้สึกว่า มันจะต้องดีมากๆเพราะว่าเราแสดงไปแล้วนะครับเล่นเล่นเล่นเราถ่ายไปเสร็จแล้วแล้วเราก็รู้สึกว่า เราเล่นได้ มันดูเดือดอ่ะมันดูเดือดเรารู้สึกว่ามันเราอยากจะดูว่าไอ้ที่เราเล่นไปอ่ะ มันจะออกมายังไงอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆแล้วก็วันที่29เนี่ยคือก็เดี๋ยวเราก็ได้ดูพร้อมกับทุกๆคนนะเดี๋ยวมีเก็บ reaction ใช่ไหม แล้ว
ใช่แล้วจะไปเลยลงหนังด้วย
คือในโรงหนังด้วยแล้วก็ ไม่รู้ว่าเล่นดีหรือเปล่าคือถามว่า ต้องบอกว่าซีรีส์อ่ะของอนุสรณ์สร้อยเสงี่ยมเนี่ย มันไม่ได้การที่สมมุติว่า เรารู้สึกว่าเราเล่นดีหมายถึง เฮ้ย เรามี acting เรามีสีหน้าชัดหรือเรามีแบบ การทำที่มัน perfect อย่างเงี้ยอันนั้นน่ะบางทีอ่ะสำหรับอนุสรณ์มันไม่ได้แปลว่าดีไง สำหรับอนุสรณ์เนี่ย การเล่นดีเนี่ยมันคือต้องสมจริงและไอ้สมจริงอ่ะมันไม่สมบูรณ์ เราเลยรู้สึกเราเลยไม่รู้ว่าเราเล่นดีบางทีเราบางซีนอ่ะเรารู้สึกว่าเฮ้ย take เนี่ยเล่นดี take เนี่ยเล่นไม่ค่อยดีแต่ว่าสำหรับคุณ อนุสรณ์สร้อยเสงี่ยมเนี่ยเขาจะ ไอ้ที่เราคิดว่าไม่ดีมันดันเข้าตาเขา เพราะบางทีมันอย่างบางทีเราพูดแล้วลิ้นมันพันแบบเฮ้ยบางทีมันพูดไม่ค่อยชัดหรือแบบพูดติดอ่างคำหนึ่งเนี้ยบางทีมันทำให้ดูเป็นคนเนี่ย และตรงเนี้ย
อืม
ผมว่ามันจะเจอในซีรีส์เรื่องนี้เยอะ
อืมอืมใช่ใช่เรามีความรู้สึกว่าบางทีตัวละครสองคนคุยกันน่ะเราไม่ต้องรู้ทุกคำพูดของตัวละครก็ได้อะเข้าใจปะในฐานะคนดูอ่ะเราแบบโอเคเขาคุยกันเราจับใจความได้ แล้วเราก็ รู้ถึง atmosphere หรือว่า feeling ของตัวละครแล้วว่ามันก็แบบมันก็ทำให้ใจเราแบบใจฟูอะไรอย่างเงี้ย So what about you, Night? What about you have a couple, so you have the ship.
ไอ้ไหน English please
ฮะกูขอพูดไทยได้ไหม
Yeah.
อะไรนะขอคำถามอีกรอบหนึ่ง
<laughs>
You no, I mean,
คือ
what is the question again?
ขอคำถามอีกรอบหนึ่ง
Can you
ตื่นเต้นไหมที่แบบอีก3 วันจะออนอะไรอย่างงี้ป่ะ
Yeah,
อ๋
how
อ
like the first episode gonna release in 3 days.
เออ
So how do you feel right now? And yeah, what did you expect the audience gonna feel for the first episode?
เออ ไม่รู้คนดูชอบไหมเพราะไม่น่าจะไม่เคยมีใครเห็นในเล่นละครหรือเล่นอะไรแบบนี้มาก่อนก็ ผู้กำกับบอกให้ผ่านก็เชื่อใจผู้กำกับว่ามันน่าจะดีแหละก็ อยากให้ลองชมกัน ว่าเล่นเป็นยังไงก็ มาด่าได้ มี IG อยู่แล้วมาด่าได้ว่าเล่นดีไม่ดี ใช่ครับก็
ผมมีคำถามถามกลับไปที่ผู้กำกับ
อ่ะ
ผมอยากถามว่า จากที่เราทำงานกันมาเราแบบคุณอยู่หน้ามอนิเตอร์คุณแบบคุณเห็นทุกอย่าง ผมถามหน่อยว่า จากการประเมินตอนเนี้ย คือคุณอาจจะยังตัดไม่ครบ ซีรีส์เรื่องเนี้ย มันสนุกเบอร์ไหนมันแบบ มันดุเดือดเบอร์ไหน เอาที่คุณคิดเลยอ่ะ
จะบอกว่าซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์ที่มันไม่เหมือนจะรักรักเหิดจะรักรักเหิดมันมาได้แรงบันดาลใจมาจากเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นจริงถูกปะเราเลยไม่ต้องคิดอะไรเยอะเพราะมันเกิดขึ้นแล้วแต่ว่ารักกันวันโลกแตกมันคือเรื่องที่ ในอนาคตมันคือเรื่องจินตนาการที่เราอยากให้โลกมันเป็นแบบนี้และที่เราอยากให้คนมันเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย แล้วพอเรานั่งอยู่หน้ามอนิเตอร์แล้วเราจะบอกว่า เราคิดว่าการแสดงของพวก you อ่ะคือดีที่สุดเท่าที่เราเคยกำกับมาแล้วอันนี้ไม่ได้อวยนะแต่ว่าจะบอกว่าอย่างไนท์อย่างเงี้ย ไนท์ก็กลายเป็นรองที่ completely perfectly มากคือไม่คิดว่าไนท์จะเล่นได้เพราะตอนแรกตอนเวิร์กช็อปนี้คือแบบนั่งปวดหัวมากแบบตายห่าละกูเลือกใครมาวะกูแบบจะเล่นได้หรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอลองมาเป็น เฮ้ยพอไนท์มาเป็นรองอ่ะเราลืมไนท์ไปเลยอ่ะ เพราะว่าตอนแรกกูเกลียดมันมากที่มันไปตัดผมกูโกรธมากแต่ว่าพอมันเข้าซีนอ่ะ เราก็เห็นเราเห็นมันเป็นรองเราไม่เห็นมันเป็นไนท์เพราะเราเห็นมันเป็นรองปุ๊บเราเลยมีความรู้สึกว่า เป็นตัวละครที่แบบแม่งดีเล่นดีมากเล่นได้ดีมากส่วนตัวละคร
มัน ขนาดนั้น
กัสอะ ตัวละครกัสอะมัน เนี่ยเราคือเราอะก็ตัดจากรักก็รักเถอะ ในระหว่างที่ถ่าย Till the World End อยู่ด้วย แล้วมันทำให้เห็นไมเคิลที่มีพัฒนาการที่แบบ ก้าวกระโดดน่ะ คือ you กลายเป็นกัสที่เรา ที่ทำให้ไอเบสเห็นก็ร้องไห้อ่ะ หรือว่าแบบ เอะอะเลยก็ร้องไห้เพราะว่าแบบต่างคนทุกตัวละครในเรื่องนี้นักแสดงทุกคนคืออินไปกับมันหมดเลยอ่ะแล้วเรารู้สึกแบบว่ะมันดีจริงๆแล้วก็อยากให้ทุกคนรอ episode แรกคืออาจจะเห็นอะไรไม่เยอะแต่ว่า ก็จะได้รู้ถึง atmosphere ของเรื่อง feeling ของเรื่องโดยเฉพาะการแสดงของกัสที่ออกมาในเบรกแรกแล้วก็ เรารู้เลยว่าตัวละครกัสแม่งมีอะไรอ่ะ มีอะไรบางอย่างที่แบบ อี
ต้องรอต้องรอต้องรอเฉลยอ่ะ
นี่ ต้องรอ เพราะว่าแบบว่ามันมีแบบซีนแบบขณะที่อยู่กำลังตัวละครกัสพูดกับกอล์ฟในเรือนจำอ่ะ ตาของไมเคิลซึ่งวันนั้นไมเคิลบอกว่าไมเคิลเล่นไม่ดีเพราะไมเคิลไม่ป่วยหรืออะไรก็ตามแต่วันนั้นน่ะความเหนื่อยล้าในตาความอย่างอ่ะมันกลับกลายเป็นว่า นี่แหละ คือตัวละครกัสต้องเป็นแบบนี้เพราะมันเหนื่อยล้าแล้วกับการที่ต้องพิสูจน์ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบดีมาก
เฮ้ยคุณพูดแม่งขนลุกเลยว่ะ
นี่กูอ วยเกินไปหรือเปล่าเนี่ยแต่ว่าจริงๆจริงๆจริงๆเพราะว่านี่เพิ่งออกมาจากห้องทำสี เมื่อตะกี้เมื่อประมาณ20นาทีที่แล้วเราก็เพิ่งทำสีหน้าของกัสไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เห็นแล้วแบบ
อืม
แม่งไมเคิลแม่ง มึงควรแบบ Best Support Actor เถอะเอารางวัลนี้ไปซะ
ต้องมีรางวัลแล้วแหละคุณอามรอบนี้
มีรางวัลต้องมีรางวัล แล้วก็ อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วอยากจะถามก่อนที่เราจะ หยุดไลฟ์กันครั้งนี้อยากจะถามว่า อยากจะให้บอกหน่อยว่า คนดูอ่ะ จะได้อะไรจากเรื่องนี้
ได้เจอซีรีส์ BL ที่แบบไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อนแน่นอนอันเนี้ยชัวร์
ไม่ แน่ชัวร์ๆอยู่แล้วแต่ว่าแบบจะได้อะไรจะได้เรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้เนี่ยแบบเรียนรู้อะไรกับมัน
ผมคิดได้อย่างหนึ่งคือจริงๆแล้วถามว่าเรียนรู้อะไรเนี่ย คำตอบอ่ะมันมีเยอะมากเพราะว่า มันมี point ให้มันเป็นแบบสิ่งที่ได้รับอ่ะผมมองว่าเยอะนะเรื่องเนี้ยแต่สิ่งที่สำหรับ ผมอ่ะ ผมคิดว่า คนที่ดูแล้วเนี่ยจะเห็นคุณค่า ของความรัก ของความสัมพันธ์ มากขึ้น คือคุณดูจบคุณอาจจะแบบคือน้ำตามันมีอยู่แล้ว แต่บางทีอ่ะ ผมว่ามันทำให้เรา realize ได้บางอย่างว่า เฮ้ยชีวิตที่เราดำเนินอยู่เราคนที่อยู่ข้างเราหรือคนที่อยู่แบบใกล้ๆตัวเราอ่ะ เราอาจผมเชื่อว่าคนใครที่ได้ดูเรื่องนี้แล้วดูจนจบ เราจะ รัก รู้สึกรัก คนที่เราอาจจะเคยมองข้ามหรือเราก็รักอยู่แล้วแหละแต่เราจะรักมากขึ้น ผมเชื่อว่าอันเนี้ย จะเกิดขึ้นแน่นอนแล้วมันเป็นสิ่งที่ ผมว่าเป็นสิ่งที่ดีและเป็นสิ่ง ที่ผมสัมผัสได้แม้แค่ผมแสดง ผมก็รู้สึกว่า รู้สึกเป็นอย่างนั้น
ต้องตัวละครการ์สเบลของที่เซอร์ไพรส์มากนะคุณผู้ชมรู้สึกจะดูแล้วแบบว่า จะรู้สึกแบบช็อกจะรู้สึกแบบ หลายๆความรู้สึกแบบเยอะมากตัวละครการ
เขาถามต้องเตรียมทิชชู่ใช่ไหม
อ่ะ ต้องเตรียมเยอะมากเลย
โห คุณดูซีรีส์ของอนุสรณ์ดูภาพยนตร์ดูผลงานอนุสรณ์คุณต้องเตรียมทิชชู่อยู่แล้วครับ ยังไงก็มี
มันต้องมี อ่ะ
แน่นอน
ไหนล่ะครับไหนเป็นไงบ้างอยากที่ว่าคุณดูจะได้อะไรจากเรื่องนี้
เออคือเอาฉากที่ในชอบที่สุดละกันที่ในของทั้งเรื่องอันเนี้ย ในว่าคนดูจะ รู้สึกว่าครอบครัวเป็นสิ่งเดียวที่ยังไงก็ตัดไม่ขาด ฉากที่ อาร์ตกับไมเอ้ยพี่เบสกับไมเคิลน่ะ ฉากสุดท้ายที่แบบทำสัญลักษณ์อ่ะโอ้โหอันนั้นคือแบบสุดท้ายแล้วต่อให้แบบ
เฮ้ยคุณ spoil อันเนี้ย
ไม่มีใครรู้ไงว่าเป็นอะไรบอกแค่แบบทำสัญลักษณ์เฉยๆเออเป็นฉากนั้นเป็นฉากที่แบบ ต่อให้แบบจะห่างกันหรือว่าจะแบบไม่ชอบไปแค่ไหนสุดท้ายแล้วยังไงก็คือแบบพี่น้องสายเลือดเดียวกันอยู่ดี ยังไงสุดท้ายมันก็รักกันอยู่ดีอ่ะ ใช่ ฉากนั้นคือแบบที่สุดแล้ว
แล้วการที่ได้เล่นคู่กับโจ๊กเป็นครั้งแรกอ่ะเป็นไงบ้าง
อืม พี่เออ
เดี๋ยวนะนี่ถอนหายใจทำไมคะ
พี่โรเบิร์ตเขาเล่นเก่งอยู่แล้ว ไม่ใช่หมายถึงว่าก็คือเราไม่รู้จะเอาตัวอย่างอะไรไปแบบไปมาเป็นตัวอย่างไงเพราะเราไม่เคยเล่นไหมก็ไม่รู้ว่าแบบการเล่นเก่งคือไงการเล่นไม่เก่งคือไงก็คือเลยรู้สึกว่าทุกคนเล่นเก่งไปหมดอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็เล่นเก่งอยู่แล้วเขาเพราะเขาก็แบบอยู่ในวงการการถ่ายโฆษณามานานแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกว่าเออเราก็เล่นกันดูแบบจูนกันง่ายดี ใช่แบบไม่ค่อยมีเคอะเขินเพราะคุยกัน ตั้งแต่คุยแบบเออพยายามจะ ทำความรู้จักกันตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
อืมอืมอืม
ใช่ใช่
ก็ดีเป็นอะไรที่ก็จะบอกว่าเรื่องนี้จะเป็นผลงานที่เอาง่ายๆว่าเป็น masterpiece ของกูแหละ อืมคิดว่าเป็น masterpiece ของเราแหละแล้วก็
กี่รางวัลอันนี้กี่รางวัล
เกมมันผ่านอะไรมาเยอะมากคือเรื่องเนี้ยผ่านอะไรมาเยอะเยอะมากคือแบบ คือ กัดฟันจนแบบกัดฟันทำจนมันสำเร็จขึ้นมาได้อันนี้ต้องขอบคุณนักแสดงทั้งสองคนด้วยซึ่ง สองคนนี้เป็นอะไรที่ ก็ให้ความร่วมมือดี ร่วมมือดีมาก
<laughs>
Interfan want to watch Till the End too. Yeah, I really want to share it too. So I'll just keep update soon. อ่ะสุดท้ายละอยากจะ ชวนคนดูมาดูเรื่องนี้มากันหน่อยเป็นภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะ
อือหือ
ไอ้นายพูดอังกฤษแล้วกัน
ทำไม
โอเค
ไมเคิลเสียงหน้ามันใสจังวะใช้ฟิลเตอร์อะไร
อ้าวแน่นอนฟิลเตอร์ดีก็อยากจะบอกทุกคนว่านะก็ซีรีส์เรื่องเนี้ยมันก็ on air นะครับอีก3วันนะครับ on วันที่29นะฮะวันเสาร์นี้ที่จะถึงแล้วเนี่ยก็จะ on ถ้าเกิดจะดูสดๆพร้อมกันเลยนะฮะก็คือดูที่ ได้ทางช่องอมรินทร์ทีวีนะครับผมตอน 4 ทุ่มครึ่งนะฮะแล้วก็สามารถดู rerun ได้ที่ VTV นะครับก็อยากจะบอกว่า คือถ้าเกิดว่า ว่างนะฮะ คือผมเชื่อแค่เชื่อว่าผมมั่นใจที่จะพูดว่ามันเป็น ซีรีส์ ที่น่าดูที่คุ้มค่าสละเวลามาคุ้มค่าแน่ๆนะครับแล้วก็ ถ้าคุณได้เผลอพลาดดูตอนแรกไปแล้วก็ นั่นแหละครับ ยาวๆนะฮะ10 ตอนนะครับ ก็ไม่ได้ไปไหนแล้วนะฮะ
ไม่ได้ไปไหนละ
ติดอยู่หนึบอยู่ตรงนั้น นะครับผมก็อยากเชิญชวนทุกคนนะฮะ
อ่ะ
ก็ดูผมจริงๆจริงๆก็อยากจะให้มาดูเราด้วยที่เราได้แสดงเนาะแล้วก็อยากจะให้ได้เสพนะครับผลงานดีๆที่พวกเราทุกคนตั้งใจทำนะครับทุกคนเลยนะครับก็เชื่อผมก็เชื่อว่าทุกคนคงรอดูอยู่แล้วนะฮะเรื่องนี้
อืมอ่ะแล้วไหนอ่ะฝาก
แปลใน ภาษาอังกฤษ
เป็นภาษาอังกฤษ
ไม่ไม่หายหมายแล้วไม่แล้วแฟนข่าวที่อยู่ต่างประเทศเขาจะดูยังไงอะหรือว่ายังไม่รู้ว่าจะดูยังไง
ก็เดี๋ยวคงมีช่องทางป่ะ
ยัง เดี๋ยวอัปเดตตอนนี้ขอเอาเป็นไทยกันแต่ว่าพูดภาษาอังกฤษ
โอเค โอเค for
เพราะว่ามีหลายประเทศซื้ออยู่นี่
อืมเลือกไม่ถูกเลยจะขายให้ใครเนี่ยงงไปหมด
Okay, for all of you guys of international fans, I would like to announce that you will be able to watch this series, but you have to wait for
เด็ก
Committee Plus to update of where you can watch it. So I really want you to watch because this is my first series ever, and I really work so hard to produce this for you, to act this in this series with Aam and with the crew. So please enjoy my series. On the 29th will be premiere. Yes. Have fun.
Yeah. So I kind of have mixed feeling right now. I feel so relieved that finally the first episode gonna put out, you guys can watch it.
น้ำตาจะไหล
And my second feeling is like, Jesus, I'm just nerve. I feel butterfly. I feel just I'm not ready, but I'm completely ready. It's kind of hard to explain, but it's just like something that is very have value in your heart. You're gonna know a lot of things in this series. You're gonna believe that people next to you is very important too. Time is very important. So just prepare your tissue, prepare your laugh. You're gonna laugh so hard. You're gonna love so hard. You're gonna feel many feelings. So just prepare. Anyway วันที่29นี้เนาะ29นี้ก็คืออีก3วันที่ใกล้จะถึงแล้วก็เรานักแสดงทุกคนอะทำเรื่องนี้กันมาหนักมากแล้วก็เล่นกันหนักมากไมเคิลนี่แบบฟาดวิ่งเข้าวิ่งออกคือแบบน้ำตานี่เป็นครึ่งชั่วโมงกว่าจะไหลออกมาได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ยอมปล่อยสักซีนหนึ่งมึงไม่ไหลกูก็ไม่ถ่ายกูก็ไม่ให้ผ่านอะไรอย่างเงี้ยจนกระทั่งมันเป็นผลงานที่ออกมาดีก็ขอบคุณทั้งสองคนมากๆที่มาไลฟ์กันวันนี้แล้วก็
ขอบคุณครับ
ท้ายแล้วก็อย่าลืมเนาะ29นี้อย่าลืมโพสต์สิ่งที่กูบอกด้วย
ได้
ประมาณนั้นก็เนาะอย่าลืมตัวอย่างด้วยนะ so
ใครยังไม่ดูตัวอย่างไปดูเลยนะครับ
for everyone, yeah, go watch it, go watch it on YouTube. It's just fabulous. I just love it. So thank you guys for coming.
โอเค
Okay, can you say goodbye to the fans? Do you have any message to the fans in English?
บ๊ายบาย อย่าลืมดูนะครับ
Because yeah, okay. Love you guys. Take care. I love the fans too. Bye bye.
บ๊ายบาย
ประกาศ นี่ไม่ใช่การทดสอบ นี่คือระบบออกอากาศฉุกเฉินจากทำเนียบรัฐบาล ในอีก 12 วัน ชั้นบรรยากาศบนพื้นโลกจะถูกทำลาย
แล้วถ้าโลกแตกจริงๆอ่ะมึงมีอะไรจะบอกกูปะวะ
รัฐบาลประกาศให้ทุกคนเข้าหลุมหลบภัย
เรารีบไปหลุมหลบภัยกันเถอะ
ความจำเราหายไปอ่ะ มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
โลกเรากำลังจะโดนดวงจันทร์พุ่งชนนะ ตอนนี้ที่เหลือข้างนอกมีแต่พวกอันธพาลแล้วก็พวกอาชญากรอะ
ไม่ตายแล้ว
ไม้สมควรตายพร้อมพวกเรา ไม่ใช่มาตายแบบนี้
ไฟจะฆ่ามัน
ทำไมบอกไม่เหลือใครไง เรายังอยู่นี่ไง
หนูว่าหนูรู้แล้วว่าคนที่ฆ่าไม้อะอยู่ที่ไหน
แต่ก็รู้ว่าตัวเองกำลังจะตายอ่ะแต่โลกมันกำลังจะแตกอ่ะมันเคว้งเลยเว้ย
เดี๋ยวออกจากคุกแล้วอ่ะ อยากทำอะไรเป็นอย่างแรก
กูอยากไป เขาค้อว่ะ อยากไปที่ที่ ครอบครัวเราเคยไปด้วยกันเนี่ย
อยากขอพูด คำคำหนึ่ง
แล้วกับเราอ่ะก๊อฟรู้สึกไง
ตั้ง
แต่ที่ก๊อฟเข้ามาในชีวิตเราอ่ะ มันคุ้มค่าที่สุดแล้วอ่ะ
ใคร ฉันจะอยู่ หรือตายมันก็ไม่
เราคิดว่า เราน่าจะรักอาร์ตตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอ
ภูมิใจ ที่ได้รัก